จะ
โอ้ย
เป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ
มึงเอาจริงเลยเหรอวะ ไอ้แฟนเฮ้ยโอ้ย
เอาละ
ข้ามมาเลย
ยังไงฮะ
มาป่าช่วยด้วย
ยังไง
อ่ะฉันไม่เกี่ยวฉันเป็นนักรักไม่ใช่นักรบ
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยกูก่อนดิ
อะไร
เฮ้ย ไอ้แสน นี่มึงเอาจริงเลยเหรอคนอย่างมึงเนี่ยคบไม่ได้เลยนะพ่อเลี้ยงมาตั้งแต่โตเนี่ยให้ข้าวให้ที่อยู่ให้วิชามึงมึงจะฆ่าพ่อกูจะฆ่ากูอีกคนอย่างมึงเนี่ยตกนรกบอกไม่ไม่ผมไม่ได้เกิดเป็นผีผีตายโหงผีจ้า
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ บอกให้หยุดได้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ตายแล้วหรือไง
ยังไม่ตายแกหายใจไม่ทัน
เฮ้ย คนอย่างกูตายยากก่อนจะตายเนี่ยต้องด่ามึงหนำใจซะก่อนมึงเนี่ยมันคบไม่ได้เลยคบได้ที่ไหนเลยเพื่อนแบบเนี้ย
เออ ต้องอย่างนั้น ไม่ได้หรอก
โอ้โหใจดำใจดำไม่พอนะมึงยังชั่วเลว
สกปรกอยู่นี่
สาละเลวสาละเลวที่สุดมึงทำได้
มาไม่ได้เลย เฮ้ย อันนี้ตายใช่ไหม
ยังไม่ตายหายใจไม่ทัน ไม่ต้องทำอะไรกูกูจัดที่นอนให้มึงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ดิ๊ก ตื่น ไอ้ดิ๊ก ไปไหนมา
เยังหนี
เฮ้ยมันมาสิ้นเดือนใช่เหรอ
เออ
นี่มาไวเว้ย
เขาบอกว่ามาเก็บค่าของเดือนที่แล้ว
อืม
แต่ไทย เราเห็นว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนไร้การศึกษา
ถูก
ไม่รู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นยังไงอะไรควรอะไรไม่ควร
เฮ้ย
เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า
มึงว่ากูโง่เหรอ
แต่เจ้า กลับอยากจะมายุ่ง แต่ช่างเถอะ เราจะปล่อยชีวิตเจ้าไว้
ไม่ต้องปล่อยกู
แต่คำพูดทุกคำที่เจ้าได้ดูถูกเราแสงคำเมือง
โอ้
มันมากเกินที่เราจะให้อภัยได้
กูไม่กลัวมึงหรอก
ถ้าอย่างนั้น ขอฟันปากมึงสักแผลก็ไม่ภัย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ถูกฟันปาก เจ็บปวดเออ ปวดจี
เฮ้ย
ไปหาหมอก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย มันฉีกถึงรูหูไหมเนี่ย
ไม่ไม่ฉีกไม่ฉีก
มันฟันปากกูอะ
ยังไม่ได้ฟัน
ทำไมอะ
นู่นมีคนมารับปากเขาไว้ ใครไม่รู้น่ะ
ฮะ แม่
หายเดี๋ยวฟันซ้ำ เฮ้ย
เฮ้ย
เรียกอะไร
เอ้า ก็ถูกแล้วอะก็ข้าไม่มีแม่มีแต่พ่อคนเดียวใช่ไหมอยู่บ้านอะข้างหน้าแกเป็นพ่อข้างหลังแกก็เป็นแม่
อ๋อ
มันก็มีทั้งสองแบบเนี่ยอยู่ในที่เดียวกันไง
เออ มันก็ถูกของมึงนะ
อ่า
แต่มันจะเรียกกูจะเรียกมันดีๆหน่อย
มึงเรียกไงครับ
นะ ถ้าจะเรียกกูเนี่ย เรียกหมามีลูก
เฮ้ย
นะลูกนะ
เชื่อกูอย่าไปเรียกมาวิ
ทำไม
ทำไม
เรียกทิดเจ
ไปกลับบ้านเดี๋ยวพ่อจัดการเลยลูก
อ่าไม่ได้ขออยู่
มันจะฆ่าลูกอ่ะ
ขออยู่ดูฟันแกฟันมันสักที
มึง
อ่ารางวัลด้วยดอกเดีหน้าเวทีครับ
ว่า พี่เจเชิญพี่เจรับรางวัลนะครับ ขอบคุณมากครับที่มีรางวัลให้กับพระเอกดอกดินพระเอกคนเดียวในคณะที่มีตูดเป็นโล่
อีกรอบนึงให้พ่อด่าหนำใจหน่อย
ขอบคุณมากครับ
มึงไม่พ้นพ่อกูนี้
อ่ามึงไง
โดนแน่
อะไร ไปเจอ
นี่นี่
กู
โอ้โห
นึกว่าเสื
มันนี่ใช้ไม่ได้พ่อ
อ นั้นมาเจอสิ่ง
มึงยืนดิ
ที่แท้
ไอ้สิทธิ์แบบเนี้ย
ลิงในป่า
มึงยืนเลย
อยู่ไม่ได้
จริงมึงยืนเลย
มึงเจอพ่อกู
ลาแล้วค่ะ
เฮ้ย ลาเฮ้ยลาละค่ะ
ลาอะไรล่ะมึง
ไปกลับบ้าน
มาตอนเหลือก็ลาอีกอย่างนี้ก็จะลาอะไรอีก
ลาละค่ะ
ต้องไปบ้านครับผู้จัดการนะ
เออยังไง
เออลาแล้วครับ
ลาละครับ
น้อยใจ
ทำไมอ่ะ
เอออยู่กับเขาไม่ได้หรอกอย่างนี้แหละผู้หญิงขี้น้อยใจ
ไปแล้วนะ
กูนึกว่าเสือ ดันมาเจอสิ่ง ที่แท้ คือลิง ในป่า ปูคุณที่ชัยเคยให้วิชาแต่มึงกลับมาเย่อหยิ่ง
ครูครับฟังสิทธิ์ก่อน
สู้สอนวิชาใจช่วยกลับมาเสียกลวย ให้ลิง เสียงขมือ ที่จะฆ่าสิทธิ์ร่วมน้ำสาบาน
สิทธิยอมรับว่าเหมือนลิง ที่พึ่งพิง ต้นไทร ที่เคยแพ้ คาดกิ่งใบ ให้ลิง อาศัย เกาะกิ่ง แสนขมือเหมือนลิง ออกระรามที่ยังมีความกตัญญู บิดามายก คำขู่ให้จับครู ข้าจริง ถึงครูจะท้าไม่กล้าสู้ แสนขเมือง รักครู จริงๆ
แสงข้างเมือง ขนาดเพื่อนร่วมน้ำสาบานกับมึง มึงยังจะฆ่ามันได้ แล้วอย่างกู ไอ้ครูแก่
ชมการแสดงต่อ
จะมีความหมายอะไร
ราชครู ฟังเสียงแสงข้าเมืองก่อน ที่สิยกกองทัพมา ก็เป็นเพียงเพราะว่าทำตามคำสั่งของพระบิดาพญาผาดอนแต่ในใจของแสงข้าเมืองไม่เคยคิดที่จะเอาชีวิตใครเลยพระราชครู
คำพูดมึงเชื่อไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
พระราชครูได้โปรด
ถ้ามึงถือดีแล้ว
เชื่อแสงข้าเมืองด้วยเถอะ
จับดาบมา
ไม่
แล้วมาฆ่ากูเสีย
ข้าไม่สู้กับท่านพระราชครู อย่าทำแบบนี้เลย
ไม่สู้
ไม่พระราชครู
ไม่สู้
อย่าลูกมึงอย่า
อย่างนี้สิวะ
อ้าวเฮ้